อย่างที่พูดไปนะคะว่าวันนี้ค่ะเป็นวันข้าราชการพลเรือนซึ่งตรงกับวันที่หนึ่ง
ค่ะ
เมษายนของทุกๆปีนะคะในปีนี้ในพื้นที่ของจังหวัดยะลาค่ะนายฉัตรชัยชายแก้วนะคะคุณครูจากโรงเรียนนิคมสร้างตนเองพัฒนาภาคใต้สองค่ะสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสองนะคะก็ได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นนะคะตามหลักการครองตนครองคนและครองงานค่ะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมได้จากรายงานค่ะ
ค่ะ
ผมเชื่อเสมอว่าคนเราจะพัฒนาได้อยู่ที่การเรียน การศึกษาคือเครื่องมือที่ทำให้ความเจริญงอกงามเข้ามาสู่ตัวบุคคล การศึกษาคือเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนดังที่กรมพระยาดำรงราชานุภาพท่านบอก เราเน้นย้ำเสมอในตรงนี้ครับผม เราเองก็คือคนที่ไม่มีโอกาสทางสังคม แต่สิ่งที่ยกระดับผมคือคุณครูคือการศึกษา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ปัจจุบันผมจะทำได้ ผมจะเอาการศึกษาเนี่ยลงไปที่เด็กนักเรียน ให้เขาเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตัวเอง และก็เป็นบุคลากรที่ดีของสังคมได้ครับผม ฉัตรชัยชายแก้วครับผม ปัจจุบันเป็นครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนนิคมสร้างตนเองพัฒนาภาคใต้สอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสองครับ ผมไม่เคยที่จะ ไม่ให้เกียรติวิชาชีพครู โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยรับผิดชอบการจัดการเรียนการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก แล้วก็มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม โรงเรียนเป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะครับ เปิดทำการสอนตั้งแต่อนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม รายวิชาที่รับผิดชอบก็เป็นรายวิชาวิทยาการคำนวณครับ เพิ่มเติมคอมพิวเตอร์ โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ อาจจะต้องสอนวิชาอื่นๆบ้าง เช่น ศิลปะวิทยาศาสตร์ พละศึกษาอย่างนี้นะครับผม ก็เป็นรายวิชาสำรองที่เราอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนในแต่ละเทอมขึ้นอยู่กับบุคลากรของเรานะครับ เป็นข้าราชการครูมา สิบ ปีครับผมครูในตำแหน่งครูผู้ช่วยเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ไปปุ๊บสัญญาณโทรศัพท์ไม่มี อินเทอร์เน็ตไม่มีน้ำไม่ไหล ไฟดับทุกวัน มีการยิงกันเกิดขึ้น ผมครบทุกอย่างเลยครับ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เรายืนอยู่ได้ณวันนั้นเวลานั้นคือเด็กนักเรียน ความสดใสของเขา การมองตาเขา การได้ครูใหม่ไป แต่เด็กมีความสุขมาก เด็กอยากอยู่กับครูมากนะครับ มันเป็นสิ่งที่จะทำให้เรารู้สึกว่า เอาละ เราต้องพัฒนาตัวเอง โดยส่วนตัวแล้วครับ เชื่อในเรื่องของความขยัน ผมไม่ใช่คนเรียนหนังสือเก่ง ผมได้เกรดเฉลี่ยดี เพราะผมขยัน ผมทุ่มเท ถ้าทำครั้งที่หนึ่งไม่ได้ ผมทำครั้งที่สอง ผมจะทำไปต่อให้มันเป็นสิบครั้ง ผมก็จะทำ เป็นครูสอนคอมพิวเตอร์ก็จริงครับ เทคโนโลยีเดินไปทุกๆวัน เราจะทำยังไงให้เราก้าวทันเทคโนโลยี การเป็นครูที่อยากให้เด็กเก่ง หนึ่งครูต้องเก่งก่อน เรารู้สึกว่าการทำงานพวกนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อย แต่มันสามารถที่จะพัฒนาไปต่อได้ เราเห็นเพื่อนครูประสบความสำเร็จ โดยเราเป็นฟันเฟืองเล็กๆครับ เราก็มีความภาคภูมิใจ ย้อนกลับมาในห้องเรียนของเราครับ เด็กนักเรียนของผมบางคนบอกว่าไม่เคยใช้คอมพิวเตอร์เลย จับเมาส์ไม่เป็น คลิกไม่เป็น ปัจจุบันเนี่ยเขาสามารถที่จะออกแบบงานได้ สร้างสรรค์ตัวการ์ตูนได้ ไปแข่งอะไรได้อย่างเงี้ย ผมมีความรู้สึกภาคภูมิใจในตรงนั้นมากๆ เราไม่ใช่คนเก่งอย่างที่บอก แต่เราสามารถที่จะแบบช่วยเหลือทุกๆคนได้ ถ้าเราเป็นเฟืองเล็กๆ แล้วทำให้เฟืองใหญ่มันหมุนได้ ผมก็อยากจะทำไปเรื่อยๆ มันเสียงดังมากพอครับ ที่จะทำให้คนอื่นเห็นในผลงานของเรา ผมอยากจะเอาแนวคิดทางการศึกษาที่เรามี ที่เราเคยทำ ที่เราผิดพลาด แล้วเราแก้ไขแล้วเนี่ย ไปบอกต่อ ในหลายๆท่าน แล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลง ทั้งในวิชาชีพของตนเอง และวิชาชีพอื่นๆครับผมความภาคภูมิใจนี้เนี่ยมันมันส่งผลในทุกๆด้านครับ ตัวเองเป็นคนจังหวัดยะลาอยู่แล้ว ถ้าเมื่อสิบปีที่แล้วผมก็ไม่คิดหรอกว่าตัวเองอยากจะกลับมาเพื่อพัฒนาอะไร เราแค่รู้ว่าเราอยากกลับมาทำงานที่บ้าน แต่ณเวลานี้ปัจจุบันนี้เรารู้แล้วว่าจังหวัดของเรามันมีดีเหลือเกิน แล้วมันก็มีข้อตรงไหนที่เราสามารถที่จะมาเป็นฟันเฟืองในการช่วยพัฒนาขับเคลื่อนได้ การจัดการเรียนการสอนมันควรที่จะ smart กว่านี้ เรารู้สึกว่าถ้าเราทำให้มัน smart ได้ เราเป็นแค่ตัวเล็กๆอะครับ แต่เราสามารถส่งต่อข้อมูลพวกนั้นได้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ความภาคภูมิใจในตรงนี้มันไม่ใช่ความภาคภูมิใจเพียงแค่ว่าครูจะใช้ได้รางวัล แต่มันเป็นความภาคภูมิใจส่งไปถึงเด็กในห้องของผมครับ ผู้ปกครองที่เขาไว้ใจเรา คุณแม่ของผมเองที่เขาก็สนับสนุนมาตลอด เขารับรู้มาตลอดเลยว่าลูกคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ หรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมอาชีพน้องๆที่เห็นเราเป็นต้นแบบ พี่ๆที่เอ็นดูเรา ตรงนี้เรารู้สึกว่ามันคือมวลรวมทั้งหมดที่ส่งให้มันเกิดรางวัลนี้ขึ้นมา